ฉันขอโทษนะ ฉันทำตัวตื่นตูม เอะอะโวยวายเกินไป ฉันขอโทษจริงๆค่ะ ฉันลืมไปชั่วขณะเลยว่าพี่กับซาฮิลทำทุกอย่างก็เพื่อช่วยเวท ฉันไม่เห็นแก่ตัว ดันคิดถึงแต่ตัวเอง แต่ฉันไม่ใจดำขนาดนั้น ดังนั้นถ้าทำเพื่อเวทแล้ว ฉันพร้อมยอมรับ
ภูมิฉัน ฉันเข้าใจว่าเธอลำบากใจนะ ไม่ว่าผู้หญิงคนไหนเจอสถานการณ์แบบนี้ คงจะเป็นเหมือนกัน ฉันเลยอยากย้ำ ให้เธอมั่นใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเราตัดสินใจทำกัน ก็เพื่อช่วยรักษาชีวิตเวทให้สุขภาพแข็งแรง เท่านั้น ไม่ต้องกลัวนะ ฉันไม่แย่งที่เธอแน่นอน
งั้นน้องสาวคนนี้ขอร้องอะไรพี่หน่อยได้ไหม พี่ต้องให้บางอย่างกับฉัน ฉันต้องการให้งานแต่งงานสมบูรณ์แบบในทุกด้าน แต่ฉันได้แค่จัดพิธีอย่างเป็นทางการ ฉันอยากให้มันสมบูรณ์แบบสักที ก่อนที่พี่กับซาฮิวจะหลับนอนกันเพื่อช่วยชีวิตเวท ฉันอยากมีความสัมพันธ์กับซาฮิวก่อน ฉันอยากจะเป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้ร่วมหลับนอนกับซาฮิล เวทิกา ฉันขอร้องพี่ละ อย่าปฏิเสธฉันเลย
รักต่างวัยหัวใจใกล้กัน จันทร์ถึงศุกร์เวลาสองทุ่มครึ่ง